สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนายเตยกับมาเก็บเห็ดเด้อจ้า เห็ดก็บ่ค่อยออกหรอกจ้าพี่น้อง
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง
ได้หลายบ่ใส่เบิ่งดูเบิ่งของนายเตยกับแอปเปิล
และสำนีนะครับ
ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า อันนี้เพิ่นกำลังอันออกมาเนาะจ้าแอปเปิลกับพากันกำลังสิกลับบ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้าแอปเปิลกับนายเตยได้ ได้บ่จ้า เออเห็ดอืดเนาะ โอ้ยก็ได้อยู่
เห็ดเอือดเห็ดเอือด
หนูก็เอาคือกันเห็ดข่าเอาหมดจ้า
เอาโลด
เพิ่นก็เอาอยู่เนาะ
แม่นมันกินได้อยู่ผู้เฒ่าหนึ่งจูแก้ว
เฮ้ยน้ำมันแม็ก
จ้า ดูได้หลายครั้งเนาะเห็นอยู่
โอ้มันก็ไปสู่
บาด
ไปหลังผู้
หาเก่งเก่ง
แต่เขาได้หลายก็เฮาคน
หนูก็ได้เห็ดข่าเห็ดอันนี้
ไปไป
<laughs> จ้าจ้า
ไปซ้อนๆกันเนี่ย
จ้า ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยหาหน่อไม้พร้อมมื้อนี้
หาที่ละหาที่ละน้ำใหม่อยู่นะ
อ๋อจ้าบ่ได้หาดอกจ้าอันนี้เห็ดบ่จ้าโอ้ยก็พอได้แกงอยู่จ้าพี่น้อง
เว้ย เห็ดเท่าเห็ดเท่า เห็ดเท่า หาน้ำใหม่แม่หนึ่งป้าน เอาเอาก็เอา
ไปนายเต้ยไปหาหน่อไม้ไปเร็วๆ ได้ไหมจ้าพี่สาวกับอัน หลานสาวกำลังลงมาเหรอจ้ะพี่น้องอ้าวพี่อ้ายไปไสแหลม พี่อ้ายนอนอยู่ในรถดิบ่ เอาโอ้ยคือว่าได้เห็ดอีหยังแน่ เห็ดมันหายากกันยังว่าใส่เบิ่งดู ก็เอื้อยก็ได้อยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ น้องต้นหอมเคยออกคลิปกับแอปเปิลอยู่นะคะ
โอ้ยใกล้ๆก็ห้อย
ยังไม่ มีเก็บเย็น
ไม่ได้เห็ดอันนี้หลายแท้
โอ้ของนางปิวได้เฮ็ดอันยังก่อเฮ็ดน้ำหมากอยู่มันอืด
เห็ดอัน
เห็ดหน้าแดง
เห็ดกอเห็ดกอ เห็ดตัวแดง
โอเคจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮากลับไปอัน บ้านแล้วก็สิไปแกงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า โอเคเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดเด้อจ้าอันเฮาก็สิใส่อันบักพริกไปแล้วเด้อจ้า แล้วก็ใบบักขามจ้าพี่น้อง แล้วก็เห็ดจ้าพี่น้อง วันนี้เราก็มาปรุงกันจ้ะพี่น้องน้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้า ปลาร้าจ้ะพี่น้อง ผงชูรสจ้า ผักอีตูจ้าพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ซิมเบิงขาดเหลืออีหยังเราค่อย อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ซิมมันก่อนนะจ๊ะพี่น้อง อืมจางอยู่จ้า เติมปลาร้าอีกเนาะจ้ะพี่น้อง โอเค แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ไปกินกันได้เลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่น้องมากิน แกงเห็ดจ้าพี่น้องแล้วก็ต้มหนังวัวเนาะจ้ะจุกับน้ำพริกจ้ะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีอ่าผักแพรวแล้วก็ อ่าดอกกระเจียวจ้า ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้องและก็อย่าข้ามโฆษณาของ แอปเปิล ชาแนล เด้อจ้าฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้ แอปเปิล ชาแนล ในเด้อจ้ะผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้าข้าวเที่ยงจ้าข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงมื้อนี้นายเตยเรากินก่อนแอปเปิลเด้อจ้า เราก็เลยบ่ได้ออกคลิปนำจ้ะพี่น้อง จุหนังวัวจ้ะพี่น้อง เอื้อยแอปเปิลมากกินจ้ะ จุหนังวัวเนี่ย แกงเห็ดที่แอปเปิลไปเก็บกับอันนายเตยได้จ้ะกับพี่สาว กับหลานสาวจ้ะ หิวข้าวจ้ะพี่น้องมื้อนี้กับ แดดบดจ้ะ ไม่ค่อยแดด เมื่อคืนฝนตกเบิดขึ้นจ้ะพี่น้อง บรรยากาศนอนแสบนอนนัวจ้ะ บรรยากาศเย็นดีบ่ฮ้อนเนาะจ้ะผู้ใดมีแอร์ก็สิสบายเนาะจ้ะเนาะหน้านี่จ้ะ แต่ก็เปลืองค่าไฟเนาะจ้ะพี่น้อง จะเปิดพัดลมกับค่าไฟกับแพงอยู่จ้ะอยู่บ้านเนี่ยเพิ่น อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้อง อันนี้จะกินร้อนๆมันค่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกกระเจียวโดยเนี่ยเพิ่นปลูกเอาเลยจ้ะพี่น้อง อืม แอปเปิลไปซื้อมาจากตลาดซิบเรื่องจ้ะ ปลูกขายนะแม่จ้ะพี่น้อง ก็จะมีเห็ดร่วมเนาะจ้าเนี่ย เห็ดทาน แอปเปิลไปเก็บนะจ้ะพี่น้อง เห็ดมันไหวเราจ้ะพี่น้องขึ้นไปทั้งผู้บักสูงจ้ะกับนายเตยนะ เมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องไปเก็บกัน ไปเก็บเมื่อวานจ้าก็เลยอันมาเห็ดสู่พี่น้องเมืองมื้อนี้จ้ะ ก็เลยมาแกงสู่พี่น้องเบิ่งลงมื้อนี้พร้อมจ้ะ นายเตยแล้วกินข้าวแต่เช้าพุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง อืม ในเตยย่างไปไล่ไก่ให้แอปเปิลนะจ๊ะพี่น้อง ไก่มันเป็นอย่างเจ้าของ อ๋อมันก็เลยแบบว่า อันนี้จ้ะ เพิ่นไปนอนเล่นอยู่อูผุนจ้ะ เฮ็ดอึดเฮ็ดอยากจ้ะพี่น้องหมู่บ้านก็เด้อ ผู้ใดไปกับอะไรจ้ะ ใช้บ้านแอปเปิลไปกับอะไร มันไหวไหมจ้ะ คนไปเก็บเหมือนก่อน มาลวกกระแซบจ้ะดอกกระเจียวกลิ่นหอมอยู่จ้ะ แอปเปิลก็อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง โอเคเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ แอปเปิ้ล ชาแนล ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิ้ล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ แอปเปิ้ล ชาแนล เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า